เต็มใจเสนอ วรพล คัดลายมือ โอ้โห เล่นการพนันอีกแล้ว เต็มใจเสนอ
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลยครับ
ทำเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
รู้เรื่องไหม เชียงใหม่
ไม่ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
อืม
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบอ่าแบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
ทำไมคุณทำอย่างนี้
อะไร
นี่ของใคร
โอ้ยนี่มันของไททัน
ผมนึกว่าคุณจะมาส่งพัสดุจริงๆแล้วคุณเป็นขโมยเหรอครับเนี่ย
อะไร
ปล่อย
อ๋อ
ปล่อยเลย
เหรอ นี่ขโมยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันของมิซูไม่ใช่นี่มันอเมล่านะครับนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งนิสสันนาวาร่า
คุณเป็นขโมยครับ ระวังนะครับระวังนะครับคุณถอยออกไปก่อนเดี๋ยวผมไปโทรแจ้งตำรวจ คุณเป็นขโมยรถของเขาอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ได้ขึ้นนี่นี่นี่มันของ
นี่นี่มันซองเงินกับกระเป๋าดิฉันนี่คะ
นี่ครับนี่ครับ
ของฉันค่ะ
คุณมาของคุณได้ยังไงนี่อะไรนี่มันของฉันคุณเอาของฉันมาได้ยังไงรู้ไหมในนี้มันคืออะไร
คุณเปิดประตูดูรถทุกคันได้ยังไงครับในหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่
ฉันยังไม่ได้
ฉันยังไม่ได้
รถของคุณนะ
ทำอะไรเลยไหนล่ะหลักฐานมีไหม
ทำอะไรเลยเนี่ยครับ
ผมเห็นอยู่คาตาทำไมคุณทำอย่างนี้
อ่าจริงไหม
คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร
ก็เป็นของมิซูไง
ของคุณได้ยังไงคุณรู้ไหมในนี้มีอะไร ใครจะไปรู้ล่ะคะ
เขาจะเลย แสดงว่าเปิดแอปดากอนไอใช่ไหมไม่
แสดงว่าคุณน่ะแอบเปิดรถเขาใช่ไหม
ไม่ได้เอ
ไม่ได้แอบ ไม่ได้แอบอาจจะเอามิซูเดเมกมาทำไม
ไม่ได้แอบว่าคุณหยิบของเขามาได้ยังไง
ก็บอกว่ามันเป็นของฉันไง คุณรปภรู้ไหมคะว่าของที่ฉันน่ะเอาวางไว้ในรถแล้วตั้งใจว่าจะไปทำธุระในบ้านเสร็จแล้วก็จะขับรถออกมาออกมานี่ของหาย
มั่วแล้วเนี่ย
ก็เลยก็เลยตั้งใจว่าจะมาแจ้งความมาแจ้งกับ
ครับ
เอ๊ะอย่ามาพูดมั่วดิ
คุณเนี่ย มาพูดช่วยแจ้ง
ผม
ช่วยแจ้งวีออ
ตำรวจให้ด้วย
ก็เห็นผมเห็นหลักฐานผมเป็นพยานให้ได้ว่าคุณ
ด้วยค่ะผมเป็นโคโรล่าผมเป็นอันติดให้ได้
ไหนล่ะหลักฐาน
เปิดรถของเขา
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ผมเป็นพยานให้ได้
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะ
เชียร์เลยแจ้งตำรวจเลย
โทรเรียกตำรวจเรียกเดี๋ยวนี้เลยค่ะตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ ได้ครับ จับช่วยช่วยจับไว้หน่อยนะครับผมผมโทรหาตำรวจก่อน
โอ๊ ยไม่
ไม่ใช่ขโมยนี่มันของออต
ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับ
ิส
ได้ยังไง
ครับผม
ไปลง
จะไปได้ยังไง
ครับตอนนี้มีคนขโมยของครับเปิดรถไปเรื่อยเลยครับ ครับ
นี่
นี่
ได้ครับ
ยังไม่จบอีกนะนี่หัวหน้ารปภมาพอดีเลยแจ้ง
นี่ ฟอร์ดเวต้ามันแจ้ง
ครับผม
ตำรวจให้ด้วยของหายหรือเปล่าดีนะมีรปภ
ฟอร์ดให้ด้วย นี่นะ เดี๋ยวเชฟโวเลตจะมาแล้วครับช่วยเอ็ม
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วนะครับช่วยรอหน่อยนะครับ
จีหน่อยนะครับ
โอ้โห
เงินอยู่ครบไหมครับ ออกเป็นเงินเหรอครับ
ครบค่ะขนลุกเลยเนี่ยเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายค่าแรงคนงานนะคะเนี่ยถ้าเขาเอาไปนี่คือแย่เลยค่าค่าแรงคนงานเดือนนี้เธอทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอหากินกับวิธีนี้เหรอ
ผมต้องขอโทษลูกบ้านทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมนึกว่าเขามาส่งพัสดุนะครับ
รปภคุณก็ไปจัดการ คุณจัดการเลยเดี๋ยวตำรวจมาคุณจัดการ
มาเลยคุณมาเลย
โอ้ยเกลือเท่านั้นลงมาจะดูจริงๆ
นี่เลย
ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นก่อนนะตัวเองฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูดไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่ก็ยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก
ไอ้แซม สบายจะไปอะไร
เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆเราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะเขาขอโทษ แม่ครับผมขอโทษแม่ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป แล้วไม่ต้องห่วงหรอกของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ